พวกเรา FELIZZ
เย้แต่ละคนแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะเชลซีค่ะ
แซงนะคะ
พิมพ์ค่ะ เจ้าหญิงนะคะ
เอแคร์ค่ะ
ชาริค่ะ
ตอนอื่นต้อง congrats นะคะเด็ก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ๆเดบิวต์แล้ววันนี้ชื่อวงเป็นไงบ้างถูกใจเลยเห็นเมื่อกี้มีการพูดคุย
สุด
ถูกใจเลยค่ะ คืออย่างที่บอกว่าพวกหนูได้ยินชื่อวงครั้งแรกเราปุ๊บรู้สึกว่ามันชื่อวงที่สวย เป็นชื่อวงที่แบบมันรู้สึกถูกชะตา
ๆใช่ ใช่
ถึงเราจะยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรในตอนแรก
เป็นตัวแทนพวกเราได้แบบว่า represent พวกเราได้ครบหมด
ใช่ ใช่ ยิ่งรู้ความหมายแล้วยิ่งรู้สึกว่า เออ มันเข้ากับพวกเรามากกว่าเดิมไปอีก
ใช่
แต่วันนี้เราคอย อีกใช้เวลานานเท่าไหร่ลูกกว่าวันนี้จะมาถึง
โห พวกเรา train กันมา 6 เดือนค่ะ แต่ว่าหลักๆแล้วคือพวกเราทั้ง 6 คนเนี่ยทำงานในแถบนี้มากันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแล้วเหมือนแบบเราทำงาน
ใช่
way นี้มานานมากๆจนรู้สึกว่าวันนี้มาถึงสักทีมันเป็นวันที่พวกเราทั้ง 6 คนมีซิงเกิลเป็นของตัวเองมีเพลงเป็นของตัวเอง เลยรู้สึกว่าโอ้โหมันมาไกลกันมากๆเลย
อืม
เลย
ดีใจดีใจมาก
ดีใจสุด
อืมอยากให้ทุกคนแบบลองแชร์ประสบการณ์คนละนิดคนละหน่อยได้ไหมว่ากว่าจะมาเป็นศิลปินตรงนี้ได้ต้องผ่านอะไรมาบ้างมีใครแบบ
ๆได้ค่ะ
ได้
ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทุกคนทุกคนมี story ของตัวเองหมดเลย เดี๋ยวเริ่มจากเชลซีเลยก็ได้
ค่ะ
story แบบ
ใช
แต่ว่าใช
่ประสบการณ์ที่ผ่าน
่ครับ
ก็อย่างหนูอะค่ะหนูเรียกว่า เติบโตมากับการเต้นใช่ไหมคะตั้งแต่เด็กมากๆจนวันหนึ่งเนี่ยเราก็ได้รับโอกาสได้ไปเป็นแดนเซอร์ให้กับพี่ๆศิลปิน แบบอย่างพี่ๆในค่ายเราก็เคยเต้นให้เขาเหมือนกันจนเราก็ได้ออดิชั่นเข้ามาใน GMMTV ค่ะแล้วก็ ฝึกได้มาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ก็
ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้ค่ะใช่ท้าทายอยู่
ค่ะต่อไป
อ่ะแฟนก่อน
น้องแซง
ส่วนของแซงก็จะคล้ายๆกับของพี่เชลซีเลยค่ะ ก็คือเราแบบเกิดมาเราก็เต้นเลยค่ะ
ใช่
เกิดมา
แบบว่า
เกิดมา
ก็เต้น
หนู
เต้นเลย
เลย
ชอบเต้นมากหนูเต้นทุกวันเปิดทีวีเต้นอยู่ที่บ้านจนแบบพ่อจับไปแบบประกวดเต้นบ้างไปแข่งเต้นบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็จนมาเจอกับรายการประกวด
เลิศ
Thailand School Star ค่ะหนูก็ได้ลองสมัครเข้าไปแล้วก็ผ่านคัดเลือกเข้ามาแล้วก็ได้มีโอกาสมาทำวงตรงนี้สักที
อ่า
ต้องขอบคุณ
ดีลูก
หนูก็คล้ายๆกันเลยค่ะแบบเต้นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่จำความได้ก็รู้แล้วว่าตัวเองชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เคยมีโอกาสได้เดบิวต์แล้วหนึ่งครั้งด้วยแล้วก็ได้ไปแข่งรายการต่างๆที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนได้มีโอกาสครั้งใหญ่มากก็คือได้มาทำโปรเจกต์นี้ร่วมกับทุกคนแล้วก็ได้มาถึงวันนี้สักทีที่ประสบความสำเร็จค่ะ
เต้น
อืม
เจ้าหญิง
ค่ะ ของหนูก็จริงๆแล้วมันมีเยอะมากๆเลย ตั้งแต่เด็กก็มีโอกาสที่ได้ไปอยู่ในบริษัท ต่างๆ แล้วก็ได้ออดิชั่นไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็เข้ามาอยู่ใน GMMTV ก็ได้ไปแข่งรายการรายการหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็จริงๆอยู่ GMMTV เข้ามาปีที่ 3 แล้วค่ะ เหมือนแบบ โอกาสมันก่อนหน้านี้โอกาสมันยังมาไม่ลงล็อกสักทีหนึ่งแต่พอตอนนี้มันมาถึงแล้วมันเหมือนฝันมันเป็นจริงจริงๆค่ะดีใจดีใจมากจริงๆ
นะ
ค่ะของหนูหนูทำงานมาตั้งแต่3 ขวบเลยจริงๆแล้วหนูถ่ายโฆษณาตั้งแต่เด็กหลังจากนั้นก็เล่นซีรีส์เล่นละครเวทีคือเหมือนเส้นทางในวงการนี้ของหนูมันเยอะมากๆแล้วมันนานมากๆกว่าจะมาถึงตรงนี้มันเลยรู้สึกว่า โหผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันกว่าที่แบบวันนี้มันจะมาแล้วพอ วันที่ทำมันได้แล้วแล้วมีเพื่อนๆทั้ง6 คนอยู่ใน journey นี้ด้วยก็รู้สึกว่าแบบดีใจที่มีทุกคนอยู่ด้วยค่ะ
อ่า
ใช่ของหนูก็คล้ายๆกับทุกๆคนเลยก็คือด้วยความที่หนูแบบอายุ22ปีนี้23แล้ว แล้วก็ได้ผ่านแบบการ train มาจากค่ายค่ายหนึ่งได้เดบิวต์ได้ถ่ายโฆษณาได้ทำหลายอย่างมาก แต่ว่าทุกอย่างก็คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ แล้วก็จนได้มาอยู่ที่นี่ได้มา train ได้มาร่วมในโปรเจกต์นี้ก็คือ มันเป็นแบบเส้นทางที่หนูดีใจมากๆเช่นกันค่ะ เพราะว่าคือ ทุกๆคนต้อนรับดีมากๆด้วยค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่าดีใจที่เป็นน้องๆทั้งหมดนี้ค่ะ
เพราะความพยายามของทุกคนใช่ไหมถึงทำให้แบบเกิดมาเป็น
มาเจอกันได้
ใช
แล้วก็ซิงเกิล
่
ใช่ค่ะ
นี้ด้วย
ใช
เป็นไงบ้างกับซิงเกิลนี้ชื่อว่าอะไรลูก
่ See through
See through
ค่ะ
อะไรคะ See Through See Through มันคืออะไรยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
บางจนแทบ
บางจน
เขามาทำให้ใจเราอ่ะมันบางเหมือน
เอ
บาง
แบบว่าแบบจนเห็นข้างในแบบ
อ
see through ถึงใจเรา
See through
ใช่ค่ะ
เลยค่ะใช่ประมาณนั้น
create ไหมคะแบบได้มีส่วนร่วมใน MV นี้ไหมของแอนที่แบบช่วยคิดช่วยอะไรกับพี่บ้างไหม
อืม จริงๆว่า
อ๋อจริงๆม
เออีเล่าได้
พี่แกงส้มถามมาในกลุ่มค่ะว่า ทุกคนมีแบบประโยคอะไรเด็ดๆไหมหรือว่ามีคำฮิตๆช่วงนี้ไหมพี่อยากเอา
คำติดปากหรืออะไร
ใช่
ไปแต่งเพลง แล้วสุดท้ายมันเป็นคำว่าของเชลซี
ใจ ใจมันบางอะใจบางแบบเรา
ใจบาง
ใจบางเขิน
เขินจนแบบมันบา
เขินจน
จนใจ
ง
ใจ
บาง
ใช
บาง
่
ใช่เหมือนพี่แกงก็เลยหยิบประโยคนี้ของเชลอะไปแต่งเพลงเป็นเพลง See Through ของพวกเราค่ะ
ใช่
เห็นไหมเราได้มีส่วนร่วมกันละ
ใช่
ส่วนร่วมในทุกขั้นตอน
ได้ keyword
เออบรรยากาศในการเขาเรียกนะถ่าย MV เป็นไงบ้างมันดูเหมือนมีทั้งร้อนทั้งหนาวเนาะโอ้แชร์หน่อย
อ๋อ ใช่ค่ะ
โห
เรามีทั้ง
หลายอากาศมาก
ใช่เรามีทั้ง indoor
ร้อนหนาวเปียก
ถูกต้องมีเปียกด้วยนะคะ
ร้อนหนาวเปียก
เปียก
เพราะจริงๆวันนั้นแบบฝนตกแล้วก็แบบเราถ่ายทำกันยาวนานมากตั้งแต่แบบ หัวเช้า
หัววันถึง
หัววัน
หัววัน
ท้ายวัน
วันหนึ่ง
หัววันยันแบบ
จนถึง
ยันดึกมากๆค่ะ
ใช่หัววัน
ก็
เออ
แต่ว่าสนุกมากเพราะมันเป็นครั้งแรกที่เราได้ทำ
ใช
ใช่
่
เออ
คือนึกว่าจะเหนื่อยแต่ว่ามันเราไม่เหนื่อยเลยเราเล่นเรายังเล่นกันจนถึงดึกเลยค่ะตั้งแต่เช้ายันดึกสนุก
เออ ใช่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 
อะไรอะไรคือยากที่สุดใน
มาก
MV นี้ที่เราถ่ายทำเออ
น่าจะตอนสำหรับหนูอะน่าจะท่อนที่อยู่เต้นตอนสุดท้ายค่ะตอนฮุกสอง
แล้วแต่คนเออ
อ๋อ
เพราะว่า
control ผมไหม
ใช
control ผมด้วยแล้วก็
่
ใช่
ตอนนั้นฝนตกแล้วค่อนข้างจะมีน้ำ
อ่าลื่นเนาะ
น้ำเจอใช่ตรงแบบดาดฟ้าอะไรอย่างงี้
เจิงนิดนึงใช่
ใช่เหมือนอากาศมันชื้นมาก
ใช่
ใช่ชื้นด้วย
สะบัดผมทีปึ้ง
ผมติด
ปึ้งติดทั้งตัว
ติดทางหน้าเลย
หน้าติดตัวติด
เปียก
คือ
ขนตาบ้าง
แล้วก็แบบเหยียบน้ำทีนึงกระเด็นไปถึงขา
กระเด็น
ใช่
เพื่อนอะไร
ใช
ใช่ใช่
อย่างงี้
่
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ทุกคนก็ทำมันสำเร็จไง ไหนเมื่อกี้เห็นพูดถึงเรื่องผมมีตอนเต้นทุกคน protect ผมได้ดีมาก ฝึกนานไหมคะการ protect ตรงนี้
ฝึกทุกครั้งที่มีการซ้อมเลยดี
มี น้องพิมพ์
ภาวนาดีกว่า
กว่า
ใช้ทั้งชีวิตในการฝึกซ้อมกับผม
ใช่ ถูกต้อง
จนถึงวันนี้ก็เริ่มสนิทกับผมมากขึ้นแล้วแต่ว่า
อืม เรียกได้ว่ามีน้องพิมกับเชลซีเป็นต้นแบบการสะบัดผม
ใช่ คือเราจะแบบว่าปกติเราจะมีเก็บลายเต้นใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่
แต่วงเราจะแบบเก็บลายผม
เก็บลายผม
เออ
อ่ะพี่พิมพ์อ่ะพอเป็นต้นแบบพี่เชลเป็นต้นแบบใช่ไหมคะเขาสะบัดหัวปึ้งหนู
ทำตาม
อ่ะมองตัวเองในกระจกแล้วก็แบบ
แล้วก็ทำเอง
ปึ้ง
ทำตามทุกคนทำตาม
มันไม่เหมือนปะ
อัตโนมัติ
เพราะเมื่อกี้ข้างหลังเขานั่งดูกันแล้วเขาชมโอ้ยลายเต้นดีน้องๆสวยแถม
อืม
ดีใจมากเลย
ผมยังเป็นทรงสวยกลับมาได้
ค่ะ
พวกหนู
พี่พี่เมาเอวกันไหมคะ
ต่อสู้กับผมมานาน
โอ้ยเวียนหัวเลยลูก
เมาเอวเลย
เดี๋ยวเราก็จะพูดเรื่องเต้นพระเอก MV
อ่าใช่
โอ้ ย ยังไงลูกยังไง
ตอนเรารู้ครั้งแรกเราก็ตกใจเหมือนกัน
มันมีคนเขินแถวเนี้ยแถวเนี้ยแถวเนี้ย
ไม่แถวนี้แหละทุกคนเลยแหละจริงๆแล้ว
แถวนี้อะค่ะ
ทำไมแถวนี้คือใครยอมรับมาเลย
ทำไมทุกคนมองขนาดนั้น
ทุกคนมองแล้วต้องพูดแล้ว
น่าจะ
เราเป็นแฟนคลับคนนึ
ใช
ง
่
เราเขินอยู่แล้วเราได้รับเกียรติแบบเขาให้เกียรติมาเป็นแบบพระเอก MV แรกของเราด้วยเรายิ่งแบบ
ใช่
ตื้นตันใจแบบ นะเพื่อนเข้าใจใช่ไหมทุกคนเข้าใจใช่ไหม
หรือว่าเชลซีแอบไป อันนี้เปล่าไปขอพระเอก MV คนนี้หรือเปล่า
อุ๊ย
รู้ได้ไง
เฮ้ย
ไม่ใช่
อาจจะไม่ใช
ทำงานพี่เขาเป็นไงบ้างคะง่ายไหมลูก
่
ทำงานง่ายมาก
ง่ายมากค่ะง่ายมาก พี่นานีเขาเป็น professional มากเนาะแล้วก็แบบว่าอย่างที่เจ้าหญิงบอกเลยก็คือเหมือนกับว่าวันก่อนหน้าเขามีทำงานกับเจ้าหญิงถ่ายซีรีส์แล้วก็วันต่อมาคือทุกอย่างก็ยังราบรื่นพี่เขาก็เต็มที่กับพวกเรามากๆค่ะแบบว่าเป็นมาเป็นแมวหัวหน้าแมวของพวกเราอะไร
ใช่
ใช
อย่างเงี้ย
่
มีสอนพี่เขาเต้นหรือยัง
สอนแล
เรียบร้อย้
ว
เป็น
ค่ะ
คือ
ไงได้ไหมคะลูก
แบบ ถูกคือ
ได้ไหม
ได้อยู่
พี่เขา
ได้อยู่ได้อยู่เอากลับ
ได้อยู่ พี่นานี้
ไปละ
พี่นานีอ่ะไม่ยอมกลับ
พี่นานี้ได้อยู่
เพราะว่าอยากจะถ่าย challenge กับพวกเรา
ใช่
แต่ว่าพี่
แสดงว่าต้องถ่ายแล้วแน่เลย
เดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาให้ทุกคนดูนะ
ต้อง รอแอบดูแล้ว
ยากไหมคะเต้นเมื่อกี้ดูแล้วแอบ
อุ้ยแต่จริงๆแล้วมี challenge หลายแบบมากเลยค่ะจริงๆมีใช่มีหลายเวอร์ชันมากเวอร์ชันง่ายๆ
หลายเวอร์ชันมาก
พี่ๆทุกคนก็เต้นได้เชื่อหนู
อ่ะลองสอนเวอร์ง่ายๆให้แบบ
โอเคได้เลย
ป้า
มา
ยายๆเต้นได้ไหม
ไป
ได้
ลูก
อ่ะเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้อง
เลยค่ะ ทำตามนะคะ 5 6 7 8
มา
My heart, see through my heart, my heart, my heart, see through my heart ว่าให้เธอไปหมดใจไม่เชื่อก็ see through
ง่ายไหมคะ
ยากตรงย่ออะลูก
โอ้ย
ยกไม่ยากลูกแต่ย่อเข่ายาก
ยากตรงย่อ
แล้วค่ะอยากแค่มือก็ได้
ได้ค่ะมือพอค่ะ
มือก็ได้
แต่ว่าเดี๋ยวเห็นว่าเดี๋ยวจะมีไป stage ต่างๆด้วยให้แฟนได้เห็นด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
พร้อมแค่ไหนพร้อมแค่ไหน
พร้อมมากค่ะ
พร้อมมาก
ของวันพรุ่งนี้นี่พวกเราเพิ่งไป blocking กันก่อนมาวันนี้ก็คือวิ่งงานแต่เดบิวต์เลย
ต่อ
เพราะฉะนั้นแล้วพวกหนูพร้อมมากเลยนะคะ
ฝากพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ฝากพี่ๆเลยนะคะ พวกเราชื่อวงว่า FELIZZ นะคะ มีเชลซีแซงพิมพ์เจ้าหญิงเอแคร์ชาลีนะคะ ทุกคนพร้อมที่จะวิ่งงานให้พี่ๆทุกคนนะคะ สื่อมวลชนสามารถจ้างกันได้นะคะ
ใช
ลูกค้าทุกคนนะคะเข้าได้นะคะ
่
พร้อมค่ะ
โดยเฉพาะผม
โอ้โห
รับได้หมดเลยรับได้หมดไม่เกี่ยง
ได้ทั้งวงเลยค่ะผม
ใช่รับได้หมดเลยค่ะ
ได้ทั้งวง
ได้เลยเข้ามาได้เลยค่ะ
ได้ทั้งเลย
เออสามงานก็ไหวต่อวัน
ไหวค่ะ
ไหวมาเลย
ห้าก็ยังไหวค่ะ
ขอแค่เรียก
ที่ตามไม่ไหว
อาจจะเราอาจจะไหวแต่เวลาอาจจะไม่ไหว
อาจจะ
อาจจะไม่ไหว
เออมีอะไรอยากบอกถึงแฟนๆไหมเพราะเขาก็อยู่กับพวกเธอมาตั้งแต่ day one เหมือนกัน อ่ะแต่ละคนเลยลูก
ขอบคุณอ่ะมา
แต่ละคนใช่
เอาหนูก่อนเลยเหรอโอเค
เออ
ค่ะก็ ฝากถึงแฟนๆหรอก็ ดีใจมากๆที่มีแฟนๆทุกคนคอย support อยู่เคียงข้างมาตลอดค่ะตั้งแต่ day one นะคะบางคนอาจจะเห็นหนูตั้งแต่เป็นแดนเซอร์ด้วยซ้ำบางคนก็จำหนูได้ว่าหนูเป็นแดนเซอร์มาก่อนแล้วก็ยังติดตามมาถึงทุกวันนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆทุกครั้งที่เหนื่อยหรือทุกครั้งที่รู้สึก อาจจะเหนื่อยแหละ หันกับแบบว่าเราก็ยังรู้ว่าเขาจะยังอยู่เคียงข้างเราตลอดเวลาโดยเฉพาะลูกเรโนก็ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะแฟนคลับ ใช่ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่คอย support พวกเรานะคะตั้งแต่ day one จนถึงวันนี้แล้วก็ในอนาคตด้วยแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะที่จะเข้ามาในอนาคตด้วย
ค่ะก็อยากขอบคุณแฟนคลับนะคะที่ติดตามมาตั้งแต่รายการ Thailand School Star เลยตั้งแต่ยอด follow ยังหลักพันอยู่เลยตอนนี้ก็หลักหมื่นแล้วหนูแบบไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเลยคือแบบว่า ขอบคุณแฟนๆทุกคนมากจริงๆที่อาจจะเพิ่งติดตาม จากเดบิวต์ครั้งนี้หรืออาจจะจากตั้งแต่ Thailand School Star ก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็อยากให้อยู่ support กันแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยแล้วก็หวังว่า บางคนที่อาจจะยังไม่รู้จักพวกเราก็มาสามารถติดตามพวกเราได้
แต่พวกเราจะเป็นแก๊งแมวเหมียวที่มอบความสุขให้แฟนคลับทุกคนนะคะ
ทีมต่อเลย
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนเลยไม่ว่าจะแบบพี่ๆเบื้องหน้าเบื้องหลังหนูแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับที่ยังอยู่กับหนูตั้งแต่หนูเคยเดบิวต์รอบที่แล้วหรือว่ายังอยู่กันถึงตอนนี้หนูขอบคุณมากๆแล้วก็ซึ้งใจมากๆอยากจะทำทุกผลงานออกมาให้ทุกคนไม่ผิดหวังเลยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบ performance ของพวกเราในทุกๆ stage เพราะว่าเรา
จริง
พี่
ตั้งใจทำมากๆขอบคุณค่ะ
ที่จะลง
ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆที่ไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันมานานเท่าไหร่แล้ว อาจจะอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเข้า GMMTV หรือรู้จักกันมาตอนที่เป็นเจ้าหญิง GMMTV หรือว่าอีเวนตอนนี้ที่เป็นเจ้าหญิง FELIZZ แล้ว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมานาน ขอบคุณที่เห็นความพยายาม ขอบคุณที่ไม่หนีหายกันไปไหนนะคะ สัญญาว่าจะ ทำผลงานออกมาให้ดีเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ทุกคนได้ติดตามกันไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสค่ะ ขอบคุณนะ
อื ก็หวังว่าทุกคนที่ได้ดู MV ของพวกเราไปแล้วนะคะ จะ มีพวกเราเข้าไปทะลุทำให้ใจของทุกคนบางได้บ้างนะคะ เพราะว่าจากที่พระเอก MV เราคือพี่นานี้เนี่ย หนูมองว่าอาจจะยังไม่ทะลุเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วใจเขาอาจจะอยู่บนฟ้า
เฮ้ย
นะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจใครหลาย ๆ คนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ support กันมา ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนที่ให้โอกาสค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็หลังจากนี้พวกเราก็จะใช้ชื่อในนาม FELIZZ แล้วนะคะยังไงก็ฝากพวกเราแล้วก็ฝากน้องๆทุกคนด้วย แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ คอย support เรามาตลอดค่ะขอบคุณมากค่ะ
สุดท้ายฝาก MV หน่อยดูได้ที่ไหนอะไรยังไงแล้วถ้าถึง1
โอเค
ล้านวิวจะได้เห็นอะไร
จะได้เห็น
อะไร
จะได้เห็นโพสต์ที่เขียนว่า
ฝากหน่อยฝาก
thank you for
อ่ะอันนี้ก็ถูก อันนี้ก็ถูก
เออ
เอออ่ะฝากหน่อยลูก
ค่ะฝาก MV นะคะก็ MV See Through นะคะของพวกเรานะคะ ติดตามได้ที่ช่อง YouTube FELIZZ นะคะ FELIZZ ค่ะ แล้วก็สามารถสตรีมมิ่งได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วเลยค่ะ
แล้วถ้าใครอยากดูคอนเทนต์ของพวกเรานะคะ
ใช่
สามารถติดตามพวกเราได้ทาง Instagram X TikTok นะคะ แล้วก็ Facebook FELIZZ Official ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรพูดอีกไหมคะลูก
มีอะไรอีกไหม
อ๋อ แล้วก็รอดู challenge จากพี่ๆ
ใช
เราไปเก็บกันมาเยอะ
่เราถ่าย challenge
จริง
มาก
มาเยอะมากเลยค่ะ
เราแบบเก็บเกี่ยวเท่าที่เราจะทำได้เลย ทุกคนน่าจะแบบ
มั่นใจว่ามีแฟนคลับของทุกๆคนว่ามีศิลปินที่ทุกคนชอบแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ คือแบบทุกวันนี้เจอหน้าพี่ๆในค่ายหลังจากสวัสดีคือพี่คะขอถ่าย
พี่คะ
challenge ด้วยหน่อยได้ไหมคะคือหนูรีบมากจริง
ถูกต้อง
สอนเต้นเลย สอนเต้นทุกคนเรียบร้อ่ยแล้ว
ใช
ๆใช่
หรือว่าถ้าใครอยากเห็นพวกเราทำอะไรก็สามารถ request มากันได้นะคะ
ใช่ request มาได้นะคะ #FELIZZ มานะคะอ่านแน่นอน
ใช่ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อ่ะอะไร
อ๋อ ชื่อแฟนคลับค่ะ
อ๋อใช่
ใช่
ส่งมากันได้เนาะ
ถ้างั้นเธอต้องใบ้ก่อนว่าเธอชอบอะไรเป็นหลักๆแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ไปต่อ
ใช่
เราชอบพวกคุณได้ไหมล่ะ
โอเค
เออ
มาแล้วมาแล้ว
มาละมาละมาละ
เริ่มแล้ว
โอเคแล้วเดี๋ยวมารอลุ้นกันนะว่าจะเป็นชื่ออะไร
ใช่ค่ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะ